ประเทศที่ตำรวจไม่ค่อยดุครับเขาปล่อยให้เล่นเยอะ แล้วตำรวจมันไม่ได้ขับโหดขนาดนั้นแบบขับโหดจะแบบว่าสู้ไม่ได้
พี่เฉินมีเหล็กปะ
129ไม่อยู่แต่พี่เอาไปขับเกาะดิ
โอเค เดี๋ยวครับเอดีไง
129ครับพี่
อันหน้าพอปะพออยู่มั้ง
เรื่อง
129แล้ว
เอ้ยไอ
เรื่องอะไรวะเบ
เกตมันต้องเก็บไว้ที่ใครผมอยู่50ใบตอนเนี้ย
129ครับ
ส่งให้เบไปเลย
เบได้เบลเนี่ย
129ครับพี่129ครับ
เลขอะไรเลขอะไร
129
ให้เลขอะไร
9 129
เลขอะไรวะ
ใช้เงิน2,000เองนี่หว่า
เบพี่ให้ไปแล้ว129เกตอ่ะ
ครับพี่
ทำเกาะเตรียมไว้ดีกว่าเฮียเกาะแม่งใช้เยอะชิบหาย
เลข
ลืม เฮียเปิดเช้าติ้งด้วยหน้าโดนสตรีชิบหาย เฮ้ยมองดี นิดนึงมุกมึงก็เอานะก็ดู ขอให้กูสตีนอ่ะ
ให้กิฟต์ทีเซ129เลย
ไอเรื่องไม่อยู่หรอวะ ผมจะเอาเหล็กไอ้เหี้ย
เชื่อพี่ดิพี่ต่อไปมานี่มานี่มึงมียังอ่ะมีของตีไหมพี่บอกจังหวะให้เอาไหม จบแล้ว ขาดอะไรบ้าง
มันไม่มีน้ำยากันแตก
ที่เหลือมีเลยเหรอ
129ให้ไม่ได้วะ
129ต่อเลยครับพี่
มีพี่สอน ฮะ ที่ว่าห้าเหรอ5 ที
ไม้ภูผมแดงเหรอ
น้อง ไอ้เหี้ยคนเรามันต้องเป็นอย่างงี้เว้ย
เยอะเป็นสี่
อย่าดูไว้อ่ะ
เวลสี่ตียากกว่าเวลห้า
ไม่จริงไอสัตว์
เออ
มันไม่กลับทุกคนหรอกไม่ใช่เวล5ก็ตีโคตรนาน
ครับ
เวล2ก็ยากแล้ว
มึงอย่าพูดสิมันเสียกำลังใจสตรีน
เสียยิง
ก่อพอละ20ตัวไฟได้นานๆเลยทีเนี้ย ฟ้าใจหายเลยน่าเซ็งแหละเขาว่าคงเซ็งแหละ ว่าไงเพื่อน
ทำอะไรต่อ
ทำอะไรต่อตอนนี้เดี๋ยวรอเตรียมเซตแล้วเดี๋ยวดูว่ามันต้องขาดอะไรเพิ่มอะถ้ายังไม่ขาดอะไรก็เดี๋ยวเตรียมเซตแล้วเอาแม่งเลยล่าแม่งเลยเวลานี้มึงเชื่อกูดิว่ามันยังไม่ครบหรอกถ้ามันครบมันโผล่มาแล้ว ว่ามันน่าจะมีแผ่วผมเชื่อกูดิไม่เข้าตู้บ่อยใช่ไหม
กระเป๋า213ครับ
219นะครับ
129
ไอ้129
เข้ายังครับเข้าแล้วของพี่เลขอะไรครับ87ครับ มีแผนที่2ขายไหมครับ ไม่มีเลยอ่ะพี่ชาย
โอเคกูหยิบไปรอก่อน
ขอบคุณครับ
รอจอค่อยหยิบ
เราจะไปอ่ะเราจะไปค่อยเอาออกเราจะไป
ไปไหนนะเป็นเดซโซนเหรอ
ใช่ผมจะไปเดซโซนกะบิน
หากล่องจูนครับบัง
มันถ้าไปถ้ามันทำได้ได้กล่องจูนมั้ง
นานปะวะ
โอ้ 2-3 ชั่วโมงอ่ะ
ถ้าตีกันอยู่อะทำไม
แต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วแบบโชคดีเจอสปริงเลยก็แป๊บเดียว
พี่ทำกระสุน
มันอยู่ที่ว่าเราเจอของตอนไหน
ผมรู้วิธีใส่กระสุนให้มันได้30นัดแล้วไงแบบเสียนัดเดียวแต่ได้30นัดผมรู้วิธีใส่แล้วไงฉะนั้นผมเลยไม่ทำแค่นี้พอแล้วเหลือเฟือผมยิงแค่นัดสองนัดผมยิงแค่ประมาณ7-8 นัดที่ผมใส่รัวๆเพิ่มเต็ม
เอาหากุญแจ
ที่นี่มันทำไอ้นี่ได้ก็ดูมันมีเขาเรียกช่องโหว่ให้เราเล่นหลายอย่างอ่ะ ผมแล้วผมไม่ต้องเปลืองของเยอะถ้ามันมีช่องโหว่ให้ทำเงี้ย
52นะ
ใช่ครับ
ใครมีปูนเหลือๆไหมครับตอนนี้ปูนเริ่มขาด
ปูนขาดใช่ไหม
อยู่สี่กองอ่ะพอแล้ว
ใช่ครับ
ยังไม่ได้จบ
ไอ้เฉินกูต้องเก็บอาวุธก่อนปะ
เก็บเพื่อนเก็บประกันด้วยไอ้คุณ
เก็บก่อนนะพี่เฉินตอนนี้เก็บก่อนเนาะพี่เฉิน
ไม่เฉพาะคนที่เอาไอ้อาวุธไม่ถึงเวล5เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลืออาวุธไม่ถึงเวล5พี่จะลองไฟแล้ว ต้องวัดแล้วไม่งั้นอย่างนี้จานอาคาร
มีกัญชาปะแจ็คกี้มีกัญชาปะเพื่อน
ไม่มีแล้วครับเอาย้ายใครอ่ะ
มีกูมีต้องยิง
ไม่ข้างใน
อ้าวมึงไม่พูดกูจะได้ยินไหมล่ะเพื่อน
กูอยู่ในรถ
ไหนขอหน่อยดิ
ไปพร้อมกันนี่ไงแป๊บเดียว
เอ้ยใครอาวุธไม่ถึงเวล5เก็บอาวุธไปเลยนะ ถ้าถึงค่อยเอาออกมาเล่น
พี่ช่วยขน120 โลหน่อยยา120 โล
เอาเฮ้ยไปช่วยคนหน่อยดิ
ได้ครับไหน
พี่ลูกชายติดแล้วปะ หยอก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 เฮ้ยคือเราแต่งตัวอะไรเนี่ย
เชี่ยโทรศัพท์ ถ้ายามพกได้เยอะกว่านี้ผมว่าเฟี้ยวนะ AD อ่ะไอเพนอ่ะ แม่งน่าพกได้สัก10 15กำลังสวย5อันน้อยไปหน่อย
มึงอย่าถามไปเซิร์ฟเลยเซิร์ฟไม่มีเหี้ยเลย
พี่ผมมีแต่
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พี่
มึงอย่าถาม
ไม่ไอ้เหี้ยตอนเนี้ย
53
พี่ถามใครอ่ะไอ้เหี้ยแม่งก็ตอบคำเดียวกันอ่ะพี่เชื่อดิ
มีในรถถิ่นด้วย
เฮ้ยพวกเราใครที่มาแล้วถ้าอาวุธบวก5แล้วพกอาวุธพกประกันด้วยเลยพกเลย
หมดยังครับ
เฮ้ยคุณถ่ายรูปอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคนครับ
อีกอย่างนะตอนที่
ถ่ายรูปอะไร
แอบส่องผมแอบส่องสาวอยู่ครับโทษทีผมเองอาเฉินผมเอง
เอ้า
ผมเศษตังค์ครับอาเฉิน
อ๋อคุณไอเศษตังค์เหรอ
ครับผมแอบส่องสาวอยู่ครับ
อ๋อตกใจผมคิดว่าโจร
ไม่ใช่กี่ที
ไม่รู้
ไม่อาเฉินผมปลอมตัวอยู่ครับโทษที
อะไร
ครับผมครับอาเฉิน
ก็จะมีเหล็กไหมผมขอเหล็กได้ไหม
เหล็กแล้วครับ
ได้ไหม
โอ้ผมส่งบอสได้หมดแล้วเดียวเฉิน
โอ้โหไม่เหลือเลยเหรอ
ไงพี่
ไม่เหลือเลยจริง
ๆนี่แบบพอเจียดให้ผมนิดนึงไหมนิดนึงนิดนึง
วิ่งวิ่งแบบวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมต้องเข้าไปดูในตู้แต่ตอนนี้ผมไม่สะดวกเข้าไปดูเดี๋ยวผมติดต่อไปได้ไหมอาเฉินเอาเบอร์มาได้ไหม
ได้
ไม้มันก็ดีพี่แต่
494293
มันก็มีข้อดีคนละแบบอ่ะ จริงๆนะ
ไม้คีเยอะ damage น้อยมาเช damage เยอะคีน้อย
ไอ้บิน
ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวผมขอซื้อต่อนะเหล็กเดี๋ยวผมขอซื้อต่อนะ
ได้เลยอาเฉินไม่มีปัญหา
ขอบคุณมากครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมเช็คให้ภายในชั่วโมงหนึ่งนะครับ
โอเคได้เลยขอบคุณมากครับ
จัดไปอาเฉิน
เหล็กหรือแบบว่าเงินแดงผมเอาหมดเลยนะขอซื้อต่อนะ
ได้ครับอาเฉิน
ขอบคุณครับ
ผมดูให้ผมไปเช็คในตู้
ขอบคุณมากจัดไปเฉิน
ตอนนี้ขอสองสาวก่อน ได้เลยเฉิน
ตีทำเหี้ยอะไร
ไอ้บอลเบื่อเล่นไม้กว่าเหี้ยเล่นโคตรเดือดเลย
ไปรับพี่ที่บ้านหน่อยดิที่ต้องมามิ้น
บอกอะไรนะ
มิ้น
เสียงใครไว้
บอกมิ้นเอารถ80 โลมากลับบ้านหน่อยดิ
เชี่ยเสียงดังเหลือเกิน ไอ้เชี่ยแล้วตะโกนด้วย
ชัวร์
เฮ้ยแล้วพร้อมยัง ล่าแม่งดีกว่า
ไปขอเสกชายสักตัวเดี๋ยววะ
พี่ต้องไปนอนอ่ะผมต้องไปนอน
อ่ะถ้าใครต้องไปนอนต้องไปเสพครับไปเลยไปเจอ
เฮ้ยพี่เอาเงินแดงป่ะ
เจอกันที่เอ้ยไม่ต้องเจอบ้าน
พี่
JK ช้าเป็นว่ามึงเซ็ตของให้พร้อมใครต้องไปเสพบัญชาไปทำเหี้ยอะไรก็ทำให้เสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันที่หน้าโรงพยาบาลในเมือง
ของอาวุธบวก3กูต้องออกไปเล่นปะเนี่ย
ไม่ต้องคุณไม่เพราะว่าเอ้ย มึงเอามาเอาบัตรประกันไปด้วย
ต้องไปแลกบัตรประกันก่อนเว้ย
อย่าเลยพี่ไม่คุ้ม
ใครไม่ตายหรอกมันไม่คีอยู่แล้ว
ไม่เป็นการไม่พี่
ใช้หมัดดีกว่าพี่
หมัดดีกว่าคุณถ้างั้นมึงใช้มือเปล่าดีกว่า
ตัดจังหวะดีกว่า
มึงต่อยให้เซลอ่ะเดี๋ยวกูเอาปากฉลามเข้าไปในเมชั่นมัน เผื่อช่วยได้เผื่อช่วยได้
ทัวร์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 
ไป
ถูก
พร้อมยังอย่าเพิ่งของมึงขาดอะไรกันดีกว่าไปเร็วใครต้องเอาอะไรก็ไปเอามานี่เร็ว
ตีพี่ไปกับมึงนะตี
ไปเพื่อนมาไปเลย
จอนไปเอาบัตร
เฮ้ยเจอกันหน้าโรงพยาบาล
แดงว่าพี่
เจอกันหน้าโรงพยาบาลว่าไงครับ
อาเฉินผม มีน้อยอ่ะผมมีเท่านี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ได้771ครับ
เดี๋ยวผมมีนี่นะแล้วก็มี นี่นะเฉินแล้วก็
โอ้ได้อยู่ป่าปลายผมก็เอา
เนี่ย ผมมีเท่านี้จริงๆอะเฉินแต่เรื่องราคาเดี๋ยวค่อยคุยกันเล็กๆน้อย
ๆโอ้ขอบคุณมากครับ
เฉินทำธุระก่อนเลย
ได้เลยขอบคุณมากนะขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับครับยินดีครับผม
ครับ
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้ไม่เสียแรงที่เคยสอนเป็นนักเลงตอนอยู่ไอ้วัดจริง
ครับ
ครับ
นี่หน่อยก็เอาไว้เหี้ยอย่างน้อยทำเกาะได้ตัวหนึ่ง
เบ้มีเงินแดงวะ
มีอยู่ 9,000 พี่แต่ต้องเอาไปค้าแบบพี่
ถ้าเราใช้ค้าก็ใช้ค้าไปก่อน เฮ้ยไปทำอะไรเสร็จเลยเจอกันหน้าโรงพยาบาล
เออไปดิ
แจ็คก็แจ็คดูก่อน
เลข571ครับ ไป reset ที่บ้านเดี๋ยว รอว่าดู อีก20 นาที
พี่เฉินครับ
ครับว่าไงเบ ว่าไง
ถ้ายาครับออกมาแล้วครับจะได้ประมาณสัก614 ขวดครับ
614 ขวดโอเคเยอะอยู่เยี่ยมเลย
โอเคครับ
โอเคแล้วก็เบเบพี่ฝากหน่อยถ้าเกิด เบเบ ใครที่มันจะขายจะเอายามึงให้มันมาเอายาที่มึงแล้วก็ให้เอายาเอาเงินแดงมาเก็บที่มึงด้วยโอเคไหม
ได้ครับโอเค
โอเคตามนั้นน้องเดี๋ยวเอาเงินแดงไปขาย
ที่ขาดตอนนี้เป็นปูนครับพี่
ขาดปูนใช่ไหมเออเดี๋ยวบอกมันให้เออ
ได้ครับพี่
หรือประกาศพิมพ์ในกลุ่มมาด้วยเบว่าจะหลอมมันขาดปูนให้ช่วยกันจบมาหน่อยเดี๋ยวพี่สั่งย้ำให้อีกทีเออ พิมพ์ไปเลยเบ ไปแจ็ค มุกพี่เยอะจริง ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยบ้าเลยคนดูเอ้ยนี่ก็ซีโซอวย แจ็คต้องไปเตรียมอะไรป่ะ
เตรียมครับเตรียมนอนรีรอเลย
เดี๋ยวนัดเจอเขามาหน้าโรงพยาบาล
นะครับ
เฮ้ยแต่พอเสพกัญชาเต็มๆแม่งอยู่นานจริงว่ะ เดี๋ยวไปซื้อก็เสพเพิ่มเดี๋ยวแม่งอยู่นานชิบหายเลยหลอดแม่งไม่ลดเลยอ่ะ ปกติหลอดมันลดโคตรเร็วเลย
อีก20 นาทีมันน่าจะปล่อยเพลงใหม่จากธนาคารอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับช่องพีเอสอ่ะ
รอฟังเลยรอฟังรอฟังรอฟังเลย พี่เล่นตลกบ่อยนะแต่จริงพี่แค่ไม่รู้ตัว บ้ากันไปแล้วหมดบ้าหมดแล้ววะเขาดูสมองไปหมดแล้วเนี่ย กูยังไม่ทำอะไรเลย ไปหมดแล้วพังแล้วสมอง
เอาสิแวะเสกบัญชาก่อนไหม
ได้เดี๋ยวดิ แต่ต้องแวะซื้อว่ะ
ได้ไปตลาดโลก
ว่าเสพทั้ง4ถุงกำลังสวยเลย
เงินเขียวนี่หาแห้งกันเลยครับตีบวกกันนี่พังเลยครับ
ก็ล่าสุดโดนไป10 ล้านแล้วอ่ะ
โอ้โห
เพราะว่ามันตีขึ้นอาวุธมา10 กว่าคนแล้วไงมันขาดอีกประมาณอยู่ตอนนี้ถ้าขาดประมาณเกือบ10 คนมั้งที่แบบว่ายังขึ้นไปบวก5ไม่ครบอ่ะ
อ๋อ
ใช่แล้วไอ้ยาที่นั้นแม่งแพง
ไป
ไปกันเถอะวัยรุ่น
ไอ้แล้วบอกเซนโตผมยังไม่ได้ขายกันด้วยไงแจ็ค
อ๋อ
รอก่อน
ต้องซื้อ5 อันเลยเหรอพี่
เสพ5 อันแต่เสพหนึ่งที่
มันเยอะไปเปล่าวะ ซื้อกี่อันนะ มันอันไหนวะพี่
รอฟังครับรอฟัง เดี๋ยวรอฟังพร้อมกันเลย แล้ววันนี้ไอ้คนจางคารมาเยอะไหมแจ็คหรือว่าลาเยอะเหมือนกัน
น่าเยอะนะครับน่าเกือบครบมั้งเกือบครบนี่คือเกือบ20นะครับ
เกือบครบ20หายไปเยอะนะ
ใช่หายไปเกือบ10
วันนี้ขอให้โชคเราเว้ย
จริงอันเนี้ยนี่คือแบบขอให้โชคอยู่กับเรา
จริงแบบแม่งพลาดหล่นเนี้ยแต่จริงเวลาที่ผมว่าต้องล่ามันมาแจ็คเพราะว่าเวลาที่แซงมันไม่ครบเว้ย ไม่ครบแน่นอนผมเชื่อว่าไงก็ไม่ครบแน่นอน เพราะแม่งปกติเวลามันครบปุ๊บมันจะชอบมายืนแบบเปลี่ยนชุดรอมายืนประกาศสักดาอยู่หน้าบ้านบ้างหน้าเลเบลบ้างล่ะ มันชอบทำตัวโจ่งแจ้งอะ
ใช่ไหม แม่งแบบบางทีก็ไม่แอบนะพวกมัน
อยู่ที่อารมณ์มันว่ะผมว่า
แต่แล้วแต่การ
ส่วนมากไม่ค่อยแอบหรอกส่วนมากไม่แอบหรอกถ้าเวลามันครบอะแป๊บนึงแจ็คเลยถุง
จริง อะไร
แจ็คเสพไปกี่นาทีแล้วอะ
50ครับ
อ๋อ50 นาทีพอแล้วเหรอ
ยื้อน่าจะ reserve พอดีอะผมว่าเพราะแม่งอยู่เป็นชั่วโมง
เที่ยงคืนเลยนะมันนับตามเวลานาทีจริงเลยปะหรือไง
ไม่น่านะเพราะ10 นาทีผมอยู่ได้เกือบชั่วโมงอะ
อุ้ยเฮียกูใส่เตะทำเฮียแล้วเนี่ย เข้าใจว่ามันเป็นตามนับนาทีจริงก็เลยคำนวณจากเวลาที่เวลาจริงของโลกเลย
รอบแรกเรามาดูกัน40 นาทีใช่ป่ะแล้วรอบนี้เรามาอีก2 ถุง ดิ40 นาทียังไม่หายไปไหนเลย
ไม่จะซื้อมา4เลย
อ๋อ
ที่เสียไป 3
เต็มที่ทั้งนั้น
เดียว เยิ้มๆเลยอ่ะ เอ้ย เป็นออฟฟิศซินโดรมจริงวะเนี่ยเฮียปวดตัวปะ หรือว่าแก่แล้ววะเฮียหรือว่าผมแก่แล้ววะเนี่ย แม่งเมื่อก่อนปกติผมนั่ง stream นานๆผมไม่เคยเป็นไม่ค่อยเป็นอะน้อยอะอันนี้แม่งปวดตัวง่ายชิบหายปวดตัวปวดหลังปวดไหล่ เออผมแก่ขึ้นจริงเหรอวะ เชื่อผมเพิ่ง28เองนะเว้ย ผมยังรู้สึกว่าผมวัยรุ่นเสมอมา ไปแจ็ค let's go
ไปรีแบบไปต้มมาม่าก่อนเดี๋ยว
ได้ไปดิ เฮ้ยไม่ต้องมีเนื้อย่างนะเอาปะ
เยอะเลยครับ
ปนพวกมันมา
โอ้โห ใกล้มาแล้วลุงแกน่าใกล้จะมาละ
เอ้ย
ปล่อยเพลงเสร็จแกน่าจะมา
sticky bomb อะ
อยู่บ้านนะพี่อยู่
ทำยาก
ซื้อเลเบลครับ
ใช่ปะโอเคโอเค
ใช่ใช้เงินแดงซื้อครับ2,000
ซื้อได้เลยเหรอแบบว่า2,000แล้วก็ซื้อได้เลยเหรอ
ใช่ครับซื้อได้เลยครับ
น่าซื้อติดตัวไว้แล้วเราระเบิดบ้านแม่งสัตว์
ปล้นได้ดิ
ไม่ผมเอาไปถึงปุ๊บเราระเบิดบ้านแม่งก่อนเลยไง
อ๋อ แต่อย่ารถไว้ได้
ส่วนมากมันชอบอยู่ในบ้านนะ เมื่อวานที่ไปก็เจอมันอยู่ในบ้าน
ว่ามันน้อยหรือเปล่าครับน้อยปะ
น้อยเมื่อวานมีประมาณ10 คนเอง
ตอนเนี้ยน่าจะไม่อยู่บ้านหรอกผมว่า
10 คนที่เจอแล้วก็ที่เหลือหายหมดเลยหนี ปัญหาเราตามตัวมันไม่ได้ไงแจ็คผมไม่รู้ชื่อว่ะ คนมันเยอะว่าเราไม่รู้ชื่อแม่งเลย
หมดสกอตผมจำไม่หมดแต่ดีจีผมจำได้อยู่
อ๋อถ้าดีจียังพอได้อยู่ใช่ไหม
ใช่สกอตผมจำไม่หมดเลยน้อยเอ้ยมันเยอะเกิน
อย่างเมื่อวานไม่เจอเลย
สมองประมวลไม่ทัน สมองว่า
โอ้ยสัตว์ทีวีเฮียเสียงโคตรดังเลยวะ
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.